สวัสดีครับสวัสดีฮะรู้จักพี่เบนไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่แหม่มแนะนำตัวเลยครับ
พี่แหม่มเป็นนักวางแผนทางด้านการเงิน แล้วก็เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของวางแผนกระแสสินทรัพย์เงินสดด้วยค่ะ
อ๋ออาชีพเดียวกัน
อาชีพเดียวกันค่ะ
อายุเท่าไหร่คะพี่แหม่ม
พี่แหม่มอายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ
ก็ไล่ๆกัน
อ๋อ
แสดงว่าเจอกันในที่ทำงานไหมคู่นี้
เอ่อไม่ได้เจอกันที่ทำงาน เราเจอกันแค่ 3 วันแล้วขอแต่งงานเลย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
อะไรมันจะด่วนปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
ย้อนไปกี่ปีมาละ
ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปีที่แล้วแล้วเหมือนคำพูดของพี่เบนไหมฮะ
ตอนนั้นพี่ก็อายุ
ที่ต้องถวายตัวทุกวัน
ทุกคืน
ก็ประมาณนั้น
ทุกวันตลอด ยี่สิบสาม ปีเหรอฮะ
คือเข้าไปถวายตัวนี้อย่าไปมองว่าเราต้อง
อ่า
ทุกทุกครั้ง
สมกึกสมกักอ่ะ
อ่า
อ่า ก็คือไปดูว่า นอนเรียบร้อย
ยังไงไหม
อ๋
ไหม
อ่า
อ
ของที่จะต้อง
และนอนไม่เรียบร้อยคือนอนยังไง
อะไรนะฮะ นอนไม่เรียบร้อยก็คือเอ่อชุดนอนไม่ได้ใช้
อ่า
เราก็ไปจัดแจงใส่ชุดนอนให้เรียบร้อย
อ่าเอางี้คู่นี้เจอกันได้ยังไง
เอ่อตอนนั้นผมเป็นโสด ตอนนั้นผมอายุ สามสิบสาม ปี
ค่ะ
ฮะ
ผู้ใหญ่ก็บอกว่า เองต้องแต่งงานแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเองไม่แต่งงานเนี่ยชีวิตเองคงคง
อืม ล่องลอยั
คงไม่ม นล่องลอยไปเรื่อย
อ่า
ฮะ
ๆ ก็บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่จะแนะนำให้รู้จัก แล้วก็นัดให้มาทานข้าวกลางวันกัน
อ่า
อ่า
เพื่อให้ผมดูตัวว่าโอหรือไม่โอ
อ่
ฮะ
อ่า
า
วันที่นัดผมเตรียมพร้อมมาก
ฮะ
อ่า
ผมป่วยแอดมิดเข้าโรงพยาบาล
เอา
วันนั้นผมต้องเข้าโรงพยาบาล
อ่า
โดยที่ไม่รู้ตัวว่าต้องเข้า
อืม
ตอนนี้ทางทางแม่สื่อทั้งหมดก็ตกใจจะทำยังไงดีก็เปลี่ยนแผน
อืม อืม
โดยให้เขาเนี่ย พาเขาไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
อ๋อ
อ๋อ
คือทำยังไงก็ได้ให้ผมเห็นตัวเขาให้ได้
ขอถามพี่แหม่มนิดหนึ่งฮะ อยู่ดีๆเพื่อนเราบอกว่าจะนัดเจอผู้ชายคนหนึ่ง
รู้ตัวไหม
ตอนนั้นยังไงบ้างครับพี่
ไม่ค่ะ เขาไม่ได้บอกค่ะเขาไม่
เขาไม่ได้บอกไงเขา
อ๋อไม่
ได้บอก
หลอก
บอกไม่บอก
เขาไม่ได้
ไปไง
หลอกไปเหรอ
บอกค่ะ เขาหลอกไป เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงเนี้ยค่ะจะออกไปทานข้าว แต่เดี๋ยวแป๊บนึง ขอแวะโรงพยาบาลเยี่ยมเพื่อนนิดนึง
อ่
อืม
ก่อนได้ไหม
า
พี่ก็เลยบอกโอเคได้ เพราะมันเป็นทางผ่านนะคะ
อืม
ฮะ
ก็เลยแวะไปที่โรงพยาบาล เพื่อนก็ก็เข้าไปที่ที่ในห้องห้องที่เขานอนนะคะ พี่แหม่มก็เดินตามเข้าไป
ค่ะ
เพราะไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราใช่ไหมคะ
เออ
พี่แหม่มก็ไปเห็นป้ายที่หน้าหน้าห้องอะค่ะ เขาจะเขียนว่าคุณนายบุญรักษ์
ค่ะ
นามสกุลน่ะคือปานมะเริงแต่พนักงานเขาเขียนเป็นปานมะเร็ง
อืม
แรงมาก
เนี่ย พี่แหม่มก็ไม่เข้าไปเลยค่ะ พี่แหม่มก็แบบฉันขอยืนร้องนอก
อ่าเพราะว่า
กลัวว่าพังงาบพังงาบไง
ค่ะเพราะเพราะ เพราะชื่อก็บุญรักษ์ก็คือชื่อก็คือโบราณไงคะ
อ่า
นามสกุลก็ปานมะเร็ง ก็ไม่เข้าดีกว่า
เออ แล้วยังไงเขาพูดยังไงเราถึงต้องเข้า
แล้วพี่แหม่มพี่แหม่มก็ยืนรอข้างนอกอะค่ะแล้วก็เพื่อนก็เข้าไปเขาสักพักหนึ่งเขาก็เดินเปิดประตูมาแม่มาเข้ามาเข้ามาแป๊บนึงเข้ามาแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองพี่ก็อ่ะอ่ะอ่ะก็เข้าไปสวัสดีค่ะพี่หายไวๆนะคะก็ไปพูดแค่นั้นแหละค่ะเราก็
อืม
ดูวิวทิวทัศน์ไปตามหน้าต่างอะไรเงี้ยไม่ไม่สนใจอะไรเขาอะค่ะ
อืมอืม
หลังจากนั้นก็คือแบบเขาก็โทรมาค่ะ
พอเราเห็นเขาแวบแรกปิ๊งเลยไหมคะ
ก็ก็โอเคนะ
อ่า
คือคือเรามองว่าเขาเขามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ก็คือโดยที่เรายังไม่รู้จักกันเนี่ย
อืม
ฮะ
อืม
เขาก็มาทักทายเราว่าเป็นยังไงบ้าง หายไวๆนะ
อืม
เราก็ประทับใจเขาตรงนั้น
ฮะ อ่
อื
ครับ
า
ม
แล้วก็ตัดสินใจโทรหาพี่แหม่ม
ก็โทรชวนว่าจะไปหาที่บ้าน หลังจากที่ผมอยู่โรงพยาบาลในวันเดียววันรุ่งขึ้นผมออกจากโรงพยาบาล หลังจากที่เจอเขาแล้วก็ออก
ฮะ
แล้วก็นัดหมายว่า
แล้วพี่แหม่มไม่ตกใจเหรอตาคนที่นอนป่วยจะมาโทรนัดฉันทำไม
อ๋อ
ตกใจค่ะก็คือวันที่เจอกันนะคะมีเพื่อนนะคะที่ที่เขาเป็นคนชวนนะคะเขาก็โทรถามว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านหรือเปล่าพี่หม่อมก็บอกว่าอยู่ทำไมเหรอเขาบอกตอนนี้เขาอยู่หน้าบ้านแล้ว
อืม
อ๋อ
พี่แบบอ่ะแล้วมาทำไมเหรอเขาบอก พาพี่เบนมา <laughs> เขาจะชวนไปเที่ยวขนอมอะค่ะไปเที่ยว
อืม
อ๋อ
ทะเลวันรุ่งขึ้นมันจะเป็นวันเสาร์อะค่ะ
ทำไมถึงไม่นัด
ใช่ค่ะ
ล่วงหน้าออเดอร์ pre-order อะไรกันก่อน
ไม่ไม่นัดเลยค่ะพี่แหม่มก็ตกใจตกใจ
อ๋อ
เออ
ก็คือโทรก็คือแบบมองหน้าพ่อว่าเราเพิ่งมาถึงเนี่ยแล้วอยู่ๆก็มีเพื่อนมาชวนให้ไปขนอมเลยอย่างเงี้ยพ่อจะด่าเราหรือเปล่า
อืม อ่า เราก็เลยปฏิเสธไม่ไปใช่ไหมคะ
อ๋อ
ไปค่ะ
เออ
พี่แมม พี่ถ้าอย่างถ้าพี่จะไปพี่ไม่ต้องมองหน้าพ่อหรอกฮะ
ค่ะมองหน้าพ่อแล้วบอก ก็ไปแล้วยังไงระหว่าง
ไป
ไปค่ะแต่แต่คือถ้าไปกันสองคนก็ไม่กล้าไปค่ะพอดีมี
นั้น ค่ะ
อ่า
มีเพื่อนมาด้วยอีกสองคนก็เลยกล้าไปค่ะ
ก็เลยไป แล้วไปแล้วรู้ไหมว่าเขาทำการจีบเรา
ยังยังยังไม่รู้ค่ะยังไม่รู้ว่าเขาชอบเรายังไม่รู้แต่ก็นึกเอะใจว่าอีตาคนนี้ทำไมแบบอยู่ๆก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม take care เรา
อ๋อ
ค่ะไม่ไม่คิด
อืม
ก็คือคิดว่าคงเป็นเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรประมาณ
อืม
อ๋อ
นี้ค่ะก็ไปขนอมก็คืนนั้นก็ก็นั่งดูดูเขาอะค่ะเล่นกันสนุกสนานค่ะ
ค่ะ
เออตาคนนี้ก็ก็เข้าท่าเนาะ
อ่
อ๋อ
อ่า
า แล้วก็ปิ๊ง
แล้วพ้นจากคืนนั้นมาเป็นยังไงฮะ
ก็วันรุ่งขึ้นเราก็มีเวลาที่จะได้คุยกัน
อ่า
อืม
ผมก็นั่งคุยก็ถามประวัติเขาว่าเป็นมีเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ มีภาระอะไรไหม
ฮะ
ผมเป็นลูกคนที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือแลกเปลี่ยนโปรไฟล์กันตอนนั้น
โปรไฟล์กัน แล้วหลังจากนั้นผมก็ถามเลยว่า
อ่า อ่า
ว่า
ถ้าผมจะขอคุณแต่งงานคุณพร้อมไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เบนมั่นใจ
พี่แหม่ม
ไม่เกินสามวัน
เราเป็นผู้หญิงผู้ชายเพิ่งรู้จักกันมาไม่กี่วันสองสามวันชวนอยู่ดีชวนเรามาเที่ยวอยู่ดีมาขอเราแต่งงานปฏิเสธเลยใช่ไหมครับพี่
เฮ้ย ไม่ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะพี่แหม่มก็นึกในใจมึงเสร็จกูแน่
โอ้โห
โอ้ย
คือความเล่ามาดูแบบพี่แหม่มดูแบบเอ้ย
ตัวเล็กตัวเล็ก
หักมากเลยนะเมื่อกี้หักมากเลยนะ
เหมือนเออเหมือนหักมุมเราตกตกตกลงกับเขาเลยเหรอคะ
ตก
แต่งงาน
ก็ตอบตกลงค่ะ ก็คือโปรไฟล์นอกเราเห็นหมดแล้วค่ะโปรไฟล์ในยังไม่เจอค่ะ
ฮะ
ก็เลยต้องตกลงอะค่ะ
เฮ้ยแต่
ฮะ
แล้วไม่กลัวเหรอว่า เอ๊ะเนื้อแท้เขาจะเป็นยังไงเป็นคนยังไงตอนนั้น
อ๋อ
ก็พอเขาโอเค ผมก็พาเขาขึ้นมากรุงเทพ
ฮะ
คือเราอยู่กันที่สุราษฎร์
ฮะ
อือหือ
เราก็พามาที่กรุงเทพเพื่อมามาพบกับทางครอบครัวของผม
อืม
ก็คือคุณแม่แล้วก็พี่ๆ
แล้วคุณแม่ไม่ถามว่าคบกันมานานแค่ไหนแล้วล่ะลูก
ฮะ
เอ่อทุกคนก็งงเพราะว่าผมตอนนั้นอายุสามสิบสาม
ค่ะ
ฮะ
ทุกคนก็เป็นห่วงกลัวว่าจะเป็นโสดเพราะว่าไม่มีวี่แวว
อ
ฮะ
อืยู่ๆเราก็พาผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นไปที่บ้านแล้วก็บอกทุกคนในบ้านว่า
ม
เบนจะแต่งงานกับแหม่มนะ
อ่า
อ๋อ
ทุกคนก็อึ้งพออึ้งเสร็จก็พี่สาวทนไม่ได้ขึ้นมาถาม มาถามบนบ้าน
อ่าฮะ
ท้องเหรอถึงรีบแต่ง
อ๋อ
ใช่ไงอ๋อ
ผมตอบแบบชัดเจนเลย
ว่า
ขาอ่อนกูก็ยังไม่เห็นของมัน เพราะว่าเราเพิ่งรู้จักกันสามวัน
ก็นั่นน่ะสิ
ฮะ
ก็บอกก็บอกพี่สาวว่าขาอ่อนกูมักไม่เคยเห็นไม่รู้แหละอาทิตย์หน้าที่บ้านต้องบินลงไปนคร เพื่อไปขอ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ไปขอเขาให้ถูกต้องตามประเพณี
ซึ่งที่บ้านก็โอเค
ก็โอเคครับ
บ้านฝ่ายชายตกใจบ้านฝ่ายหญิงตกใจไหมคะ
แม่ก็อึ้งเหมือนกันนะคะ
ไปขนอมวันเดียวเอง
ใช่ ก็คือ
กลับมา แม่ก็นึกว่าจะเอาหอยเอากุ้งอะไรมาฝาก
เออ
ไม่ใช่เออแล้วคุณแม่ไม่ห้ามหรือทักท้วงอะไรเหรอคะ
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ได้ห้าม คือแม่เขามองเหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตอยู่จนถึงอายุ สามสิบ ตอนนั้นอายุสามสิบอะค่ะ
อืม
ก็คือคิดว่าเราคงจะดูแล้ว แล้วแม่ก็ถามมาคำหนึ่ง คบกันนานแล้วเหรอ
ก็นานแล้วค่ะมาหลายชั่วโมงอยู่ค่ะ
ก็ เออบอกนาน
หกสิบกว่าชั่วโมงแล้วค่ะ
ฮะ จนในที่สุดได้แต่งงานกัน
วันที่เราแต่งงานก็คือวันที่ สิบเจ็ด สิงหาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นหมายถึงว่าเดือนนี้คือเดือนครบรอบวัน เดือนครบรอบแต่งงานของเรา ยี่สิบสาม
อ๋อ
ปี
โอ้
ยินดีด้วยนะคร
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยคัรับ
บ
อยู่คบกันมาสามวันตัดสินใจแต่งงานโดยที่ยังไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอกัน
อ๋อ ฮะ
มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เกือบจะเลิกกันไหม
อืม
ลิ้นกับฟันมันก็ย่อมมีทะเลาะกันบางทีเนื่องจากงานที่ผมทำตอนนั้นก็คือมันต้องเดินทางอยู่บ่อย
อือหือ
ก็ หุ่นอย่างผมหน้าตาอย่างผมก็ต้องมีบ้าง
ที่สาวๆจะมา
ที่จะมีสาวๆมาบ้าง
เออเขาเข้ามาชอบเราอ่ะเล่นด้วยกับเขาไหม
ก็ทุกคนที่เข้ามาผมจะบอกว่าผมแต่งงานแล้วมีลูกมีเมียแล้วคุณจะคบไหมถ้าคบก็คบถ้าไม่คบผมไม่ได้ว่าอะไร
อ่า ซึ่งมีไหมที่แบบหนูรับได
แหม้
ก็ก็ก็มีฮะ
อ๋อเขาเสนอมาเราสนองไหม
เออ
ไม่ฮะ
ไอ้
ไม่รอช้า
อันนี้เลยเป็นเหตุทำให้เกิดมีปัญหากันในครอบครัว
เออ
ใช่มีอยู่ช่วงเดียวเท่านั้นเองซึ่งตอนนั้นเราผมก็เลยมามาคิดได้ว่าการที่เราทะเลาะกันเนี่ยมันทำให้สถาบันครอบครัวของเราเนี่ยมันย่ำแย่
ฮะ
ลูกก็ขวัญเสีย
ฮะ
อืม
แม่ที่อยู่ด้วยกับเราก็แม่ของเขานะครับก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับ
ฮะ
อืม
กับการที่เราต้องทะเลาะกัน
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นผมปฏิญาณตนมาตลอดว่า ผมจะไม่ทำและเราจะไม่ทะเลาะกันอีก
อืม
เราและจนถึงทุกวันนี้เราเราไม่ทะเลาะกันอีกเลย
อ๋อ
อ๋อ
ก็เป็นเป็นหนึ่งคู่เนาะโอ้พี่แหม่มตอนนั้นรู้สึกยังไงว่าเฮ้ยเขามีคนอื่นแล้วเราจะไปแล้วใช่ไหม
จริงไหมครับพี่แหม่มถามพี่แหม่มดีกว่า
คือช่วงนั้นนะคะพี่แหม่มคิดว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่หยุด
อือหือ
ก็คือเหมือนเขาไปหาประสบการณ์ใช่ไหมคะ
อือหือ
พี่แหม่มก็จะไปหาประสบการณ์บ้าง
อ่า
เออให้มันได้อย่างนี้สิ
เฉียบ
ใช่ไหมคะ
<laughs>
สามีพี่เมินหน้าเลยนะเมียกู
ทำไมถึงเลือกให้อภัยเขาวันนั้น
ก็คือเอ่อเราคุยกันนะคะเราคุยกันเลยบอกว่าความผิดทุกคนสามารถที่จะพลาดพลั้งไปได้แต่ถ้าเรารู้ว่าเราทำผิดแล้วเราปรับปรุงตัวมาคุยกันเถอะ แล้วเราเริ่มต้นกันใหม่ ใช่ไหมคะไอ้ที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันผ่านไปเพราะว่าเอาเก็บกลับมาคิดก็ไม่มีประโยชน์
อืม
เราเริ่มต้นใหม่ดีกว่า ค่ะก็เลยตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่ทะเลาะกันเลยค่ะ
อืม
เอาล่ะผ่านอุปสรรคอะไรกันมามากมายตรงนั้นแล้วก็มามาจนถึงวันนี้มีอะไรอยากจะบอกกันบ้างฮะ
เออ ค่ะ อ่ะพี่เบนมีอะไรอยากจะบอกพี่แหม่มบ้าง
ที่ผ่านมา ยี่สิบสาม ปีต้องบอกว่าต้องขอบคุณ ขอบคุณผู้หญิงคนนี้ที่เชื่อใจ แล้วก็ไว้ใจให้ผมดูแลเขามาตลอด ยี่สิบสาม ปี ซึ่งน้อยครั้งที่ผมจะใช้คำว่าผมรักเพราะผมจะไม่ค่อยพูดคำว่ารักเขา แต่วันนี้จะขอบอกต่อหน้า ทุกคนในนี้ว่าพี่รักแหม่มที่สุดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณฮะ